สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำยำดอกกระหล่ำค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ดอกกระหล่ำค่ะ 1ถ้วยตวง หมูบด กุ้งค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็จะมี หอมแดงซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกขี้หนูสวนซอยค่ะ กะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้า ส่วนผสมของน้ำปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำพริกเผา น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำดอกกระหล่ำ หมูบด และกุ้งค่ะ เรานำไปลวก นำดอกกระหล่ำลงลวกได้เลยค่ะ ใช้เวลาลวกไม่นานค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นน็อกในน้ำเย็นเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ นำกุ้งลงลวกได้เลย ใช้เวลาลวกแป๊บเดียวค่ะ กุ้งสุกเร็วมาก แค่นี้ค่ะ ตักขึ้นเลย หมูต่อเลยค่ะ ยีให้หมูแตกออกจากกัน เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนให้กะทิกับแป้งข้าวเจ้าละลายเข้าด้วยกันก่อนนะคะ เปิดไฟค่ะ พอกะทิเริ่มอุ่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำพริกเผาค่ะ คนให้น้ำตาลทรายกับน้ำพริกเผาละลายก่อนค่ะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ กุ้งลวก หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่ดอกกระหล่ำลวกค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟราดด้วยหัวกะทิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราดด้วยกะทิค่ะ แต่งด้วยผักชี เสร็จแล้วค่ะ ยำดอกกระหล่ำ